พิเศษสำหรับแฟนๆช่องถามอีก เปิดบัญชีกับฝ่ายค้าหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ พาย ทีม A8/1 รับทันทีหนังสือพร้อมลายเซ็นคุณกวีชูกิจเกษมโทร 02-205-7250
อาร์เจนตินามันคือปรากฏการณ์อันหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า nationalist populism เขาเรียกว่า populism กับภาษาไทยประชานิยมชาตินิยมนะครับเป็นลักษณะของพวก เป็นขั้วอันใหม่กลุ่มเหล่านี้ประกอบด้วยไหนครับเป็นกลุ่มที่เกลียดชังระบบเก่าบอกว่าระบบเก่าเนี่ยห่วยนะกับมันเก่าต้องการอะไรใหม่ๆแปลกๆเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ก็จะมีทรัมป์ก็จะมีอะไรครับอาร์เจนตินาหรือจะมาคุยกันโบโซนาโรทางด้านบราซิลที่ก่อนหน้านี้ตามมาด้วยวิกตอร์ออร์บันของฮังการีตามมาด้วยเรื่องของอะไรครับตามมาด้วยอิตาลีก็เมโรนีที่เป็นขวาจัด เห็นไหมครับกลุ่มต่างๆเหล่านี้เป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลยครับเพราะว่าจะมีแนวโน้มในลักษณะที่ต่อต้านเขาเรียกว่าระบบเก่าระเบียบต้องการ เปลี่ยนแปลงที่แปลกๆแม้จะทั้งต้นทุนสูงมากเพราะว่าเลือกไอ้ตัวอาร์เจนตินาเดี๋ยวจะมาคุยกันสำหรับคนกลัวมากเพราะนโยบายเขาแปลกมากเลยแต่จริงๆเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกับทรัมป์เขาเรียกพวกนี้ว่าอะไรครับพวก nationalistic populism นะครับเป็นกลุ่มพวกนี้และเป็นกลุ่มที่นะครับ เรียกร้องอะไรที่มัน ไม่เป็นธรรมดานะครับต้องการที่จะอะไรครับล้มไอ้ระบบเก่าต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นประชาชนต่างๆเหล่านี้ก็จะมีความรู้สึกฮะ ต้องการอะไรที่มัน อันตรายก็ไม่ว่าว่าขอให้ลองใหม่ๆเพราะเก่าๆลองแล้วใช้ไม่ได้ผลเลยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกที่มีการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นอย่าไปแปลกใจเลยว่านะฮะเรากำลังเข้าสู่โลกซึ่งเป็นโลกหลายขั้วซึ่งขาดเสถียรภาพเพราะว่าอะไรครับพอหลายขั้วปั๊บความขัดแย้งระหว่างกันและกันมากขึ้นพอกันแล้วมากขึ้นแต่ละฝ่ายอเมริกาก็ต้องอยู่อีกฝ่ายหนึ่งรัสเซียกับจีนก็อีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะนำไปสู่แต่ละแห่งแต่ละแห่งเต็มไปด้วยและแต่ละแห่งยังไม่พอขั้วต่างๆเหล่านี้อาจจะมีการปรับขั้วซาอุดิอาระเบียเริ่มทิ้งระยะห่างจากอเมริกาบ้างแต่ไม่กล้าทิ้งมากเพราะยังไงก็ต้องป้องกันแต่ก็เริ่มทิ้งมาใกล้กับทางด้านจีนมากขึ้นกับทางรัสเซียมากขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างบทบาทของบางแห่งเริ่มอย่างดูอะไรครับทางด้านของตุรกีอยู่ในนาโต้แต่ก็ขณะเดียวกันก็ไม่ได้แนบแน่นกับนาโต้เท่าไหร่เราจะเห็นได้ชัดนะฮะแต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะซึ่งเดี๋ยวยังพูดต่อกลุ่มเหล่านี้ซึ่งต้องการอะไรใหม่แปลกๆมาถึงจุดหนึ่งกลุ่มเหล่านี้ถอยหลังเหมือนกัน นะครับเพราะว่ามันมีเวลาพิสูจน์แล้วว่าที่คุณทำมันแปลกเช่นข้อหนึ่งเลยทรัมป์แพ้ไบเดน อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งสองโบโซนาโรแพ้ลูล่า โบโซนาโรแพ้ลูล่านะฮะอันนี้ลูล่าเนี่ยขึ้นอยู่ที่บราซิลกลับมาที่สามใครจะเชื่อกลุ่มเราเนี่ยก็คือกลุ่มเดียวกับไอตัว
อา
รัฐบาลเก่าของโปแลนด์ซึ่งแพ้รัฐบาลใหม่ไปแล้วเพราะรัฐบาลเก่าก็เป็นพวกเดียวกันเลยนะเป็นพวกเขาเรียกว่าเป็นพวกเขาเรียกทำเสมือนประชาธิปไตยแต่จริงๆเป็นเผด็จการเสียงข้างมากครับเพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลยเพราะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องอาร์เจนตินาก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ของอันนี้ครับแต่เทรนด์อันนี้เริ่มถูกตีกลับไปบ้างเห็นได้ชัดการพ่ายแพ้ของอะไรครับทางด้านโปแลนด์ที่เพิ่งแพ้ไปนะครับสองทางด้านของอะไรครับทางด้านของอเมริกานะครับแต่ต้องมาดูใหม่ว่าปีหน้าทรัมป์จะเป็นยังไงกับอันที่3โบโซนาโรกับอันที่4อิตาลีนะครับเมโรนี่เนี่ยนะครับปรากฏว่าไงครับเขาเป็นขวาจัดจริงนะแต่เขาเข้ามาในลักษณะขวาน้อยขวาจัดน้อยลงเพราะเขารู้ถ้าขวาจัดมากจะไม่ได้รับเป็นกลางมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็มีการอะไรเปลี่ยนไอ้นโยบายเขาจึงทำให้เขาเนี่ยยังสามารถที่จะได้ทั้งที่เป็นขวาจัดและขวาจัดในสเปนก็แพ้นะครับเราจะเห็นชัดว่าพรรคสังคมนิยมนะฮะสามารถขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับขึ้นมาได้นะครับเพิ่งตั้งมาเมื่อมาที่แล้วแล้วก็ขวาจัดเนี่ยนะครับก็แพ้เพราะฉะนั้นไอ้กลุ่มแปลกๆเหล่านี้เริ่มมีการทดลองแล้วมันชักไม่ได้ผลเริ่มมีการถอยกลับบ้างแต่อาร์เจนตินากำลัง ทดลองกับไอ้ตัวทฤษฎีใหม่ๆซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดถึงกันครับ
อืมอืมครับงั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับเพราะว่าตอนนี้45นาทีแล้วครับอาจารย์นะครับว่าทางฝั่งของอาร์เจนตินาเนี่ยนะครับได้ผู้นำท่านใหม่ก็ซึ่งก็ดูเหมือนจะไปทาง liberal แหละครับ เสรีอะไรนะฮะอาจารย์มันออกเสียงยากมากเลยอ่ะ <laughs> ครับ
Libertarian ครับ
อันนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของทางฝั่งของอาร์เจนตินาได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าจริงๆอีกด้านหนึ่งเขากำลังคือเศรษฐกิจเขาก็โอ้โหค่อนข้างย่ำแย่นะครับอาจารย์อืม
เอาเลยครับ อธิบายอาร์เจนตินาง่ายๆเลย ตลอดตั้งแต่ 1940 นะจนถึงวันนี้ อาร์เจนตินานะครับมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจตลอดเลย นะครับสลับกันอยู่เรื่อย ก่อนหน้านี้ประมาณ100กว่าประมาณ ตอนนั้นแหละครับ 1,900 กว่า อาร์เจนตินาเป็นประเทศที่เจริญมากครับเพราะถ้าคุณดูให้ดีอาร์เจนตินาเป็นประเทศที่คุณถ้าคุณไปดูนะฮะจะมีหน้าตาเป็นแบบชนพื้นเมืองเนี่ยน้อยมากเพราะพวกที่มาจากอะไรตะวันตกเนี่ยพอไปถึงปั๊บเนี่ยนะครับไปตั้งรกรากอยู่นั่นมันเจริญมากครับอาร์เจนตินาแล้วก็เป็นประเทศที่นะครับ1ใน10ประเทศที่เจริญมากแต่ในวันนี้ตั้งแต่ 1940 นายพลเปรองเข้ามาในยุคทศวรรษ 1940 ระบบเปโรนิสโมเขาเรียกเปรองนะครับครองตำแหน่ง จนกระทั่งวันนี้กี่ปีแล้วครับประมาณเกือบ100ปีใช่ไหมฮะ80กว่าปีปรากฏว่าใน80กว่าปีนั้นมันก็มีบางช่วงที่เป็นเผด็จการและก็บางช่วงมีพรรคอื่นเข้ามาแต่บอกได้เลยครับว่าในช่วงประมาณตั้งแต่ 1940 จนถึง 1950 จนถึงปัจจุบันเนี่ย พรรคเปรองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นประชานิยมที่เรากันคุยกันเยอะแยะเนี่ยครองอยู่ในอาร์เจนตินาประมาณ 60-70% และนับตั้งแต่ปี 2000 จนถึงวันนี้บอกได้เลยครับว่าในช่วง 20 ปีนี้ปางด้านของเปโรนิสโมเนี่ยครองประมาณ3ใน4ครับมีเพียงช่วงเดียวนะครับที่เป็นพรรค กลางขวาคือมาริเซียนะครับมาครี นะฮะเปรองที่เข้ามาในช่วง 2,200 ตั้งแต่ปี 2000 ก็เป็นตระกูลคิชแนร์ทั้งสามีภรรยานะครับสามีขึ้นมาก่อนเป็นประธานาธิบดีตอนหลังคริสติน่าเฟร์นันเดสก็ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีพอหลังจากนั้นทำไงต่อพอครบกำหนดปั๊บปรากฏว่าก็ให้ลูกน้องเขาแต่จริงๆก็เป็นคนที่อิสระชื่อนายเฟร์นันเดสอัลเบร์โตเฟร์นันเดสนะครับซึ่งก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นประธานาธิบดีและนางอะไรครับทางด้านของคริสติน่าเฟร์นันเดสอดีตประธานแปลงร่างมาเป็นรองประธานาธิบดี น่าตลกไหมครับเป็นประธานที่แปลงร่างมาเป็นรองประธานาธิบดีเพราะฉะนั้นตระกูลคิชแนร์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเปรองแต่พรรคเปรองวันนี้เขาจะใช้ชื่อนะครับภาษาสเปนก็เรียก Unión por la Patria ถ้าภาษาอังกฤษเขาแปลว่า Union for the Homeland นะครับแต่จริงๆก็คือพวกเปโรนิสโมแต่เปโรนิสโมคราวนี้ที่ถูกครองมาตลอด10 กว่าปีคือตระกูลเขาเรียกคิชแนร์ก็คือสามีกับภรรยาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยครองมาตลอด สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงปรากฏเงินเฟ้อ140 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ2คนจนเนี่ยในประเทศ 40% เงินสำรองเกลี้ยงเกือบหมดแล้วแล้วก็ตั้งขอความช่วยเหลือ IMF ตลอดเวลาคำถามก็คือว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลง นะครับอันนี้จะอธิบายได้เลยว่าคนที่ขึ้นมาใหม่นะชื่อนายคาเวียนะคาเบียนะต้องภาษาสเปนตัว V อันเป็นคาเบียมิเลนะครับเป็นอะไรครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับ แล้วก็เขาขึ้นมาโดยพรรคของเขาชื่อว่า Libertad Avanza ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียก Liberty Advance แปลเป็นไทย อะไรครับเสรีภาพเดินหน้า ปรากฏว่าที่เขาเสนอไอเดียยังไงครับบรรพตลองดูนะฮะข้อแรกเลย จะยุบธนาคารชาติครับ นะครับ
อืม
เพราะเขาถือว่าธนาคารชาติเป็น
แบงก์ชาติ อืม
ธนาคารชาติเป็นสาเหตุของความเลวร้ายทางเศรษฐกิจนะครับมองเรื่องใครนะครับสองจะใช้เงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลของชาติ นะครับแปลกไหมใช้เงินดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นจะใช้เงินสกุลของชาติสามนะครับก็จะลดขนาดของอะไรครับของรัฐบาลลงเพราะเขามองว่าไอ้ที่ทำอยู่โดยพวกอะไร populism เนี่ยมันไปสร้างภาระนะครับไปช่วยเหลือต่างๆประเทศมันฉิบหายหมดเลยหนี้สาธารณะเอ่ยเรื่องของอะไรต่างๆเราเยอะแยะเพราะฉะนั้นประชาชนแย่หมดเลยนะครับเศรษฐกิจย่ำแย่เพราะฉะนั้นจะอะไรครับลดขนาดของรัฐบาลลงจะลดยังไงครับยกตัวอย่างลดกระทรวงจาก16กระทรวงเหลือ8กระทรวงแล้วก็เอายกตัวอย่างหนึ่งในนั้นน่าตลกครับจะยุบอะไรครับกระทรวงศึกษา กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงนะฮะ กระทรวงพัฒนาชุมชนรวมกันเป็นกระทรวงชื่อว่า Human Capital จะเป็นกระทรวง Human Capital คืออะไรครับหมายถึงเป็น Human ก็คือคน Capital คือเงินทุนหมายถึงว่าทุนมนุษย์3กระทรวงลดเหลือตรงนี้2ในด้านการศึกษานะเขาบอกว่ากระทรวงศึกษาอย่าไปยุ่ง จะให้เงินไม่ใช่ให้เงินกับกระทรวงศึกษาไปให้เขาเรียกว่าช่วยเหลือโรงเรียนให้เงินกับพ่อแม่เลยอ่ะ ให้พ่อแม่นะครับแทนที่จะเป็นอยู่ในงบประมาณให้พ่อแม่เนี่ยเป็นคนส่งพูดง่ายเขาเชื่อในเรื่องของเอกชนพยายามจะลดบทบาทก็ว่าที่ อาร์เจนตินามีปัญหาเพราะ รัฐบาลน่ะบทบาทมันมากไปเพราะฉะนั้นจะต้องทุกอย่างพูดง่าย privatization แปลงอะไรครับแปลง ให้เป็นของเอกชนและไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการทำข้อตกลงเพราะฉะนั้นเขาบอกเลยจะอะไรครับจะไม่เห็นด้วยกับข้อตกลงเมโกซู ซึ่งมีการทำขึ้นเป็นเขตการค้าเสรีตลาดร่วมระหว่างอาร์เจนตินาบราซิลอุรุกวัยปารากวัยนะครับแล้วก็ข้อตกอะไรเมโกซูเนี่ยกำลังมีข้อตกลงเขตการค้าเสรีสหภาพยุโรปเขาไม่เห็นด้วยและเขาไม่อยากเขาจะถอนออกมาจากอะไรครับบริกที่จำได้ไหมที่มีการประชุมแล้วอาร์เจนตินาก็จะเข้าเป็นสมาชิกเขาก็ไม่เห็นด้วยจะถอนเพราะเขามองว่าเรื่องการค้านั้นเป็นเรื่องของเอกชนรัฐไม่ควรจะไปยุ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทาง คนมีความแปลกใจเสนอนี่แปลกมากเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเรากรณีนี้หลายคนก็ตกใจและตอนแรกเนี่ยคนก็คิดว่าไม่กล้าเลือกเขาจะเห็นได้ชัดนะว่าตอนที่มีการเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยแต่อาร์เจนตินาระบบการเลือกตั้งจะมีลักษณะแปลก คนที่จะเข้าไปสู่การเลือกตั้งครั้งแรกนั้น จะต้องผ่าน primary ทุกพรรคเลย primary ต้องมีคะแนนเพียงพอ พอเพียงพอปั๊บถึงจะมีสิทธิ์ไปลง primary ก็เลือกตั้งใน primary นั้นถ้าคนไหนครับได้คะแนนนะครับ เกินเท่ากับ 45% โอเคจะได้เป็นประธานาธิบดีได้เลยไม่ต้องมีวาระที่ไม่มีการเลือกตั้งครั้งที่2หรือได้ 40% แต่ว่าทิ้งเบอร์2เกิน10 2กรณีจะได้เป็นประธานาธิบดีเลยไม่ต้องแต่ว่าอันนี้ไม่มีใครทำได้เพราะฉะนั้นการประชุมครั้งแรกปรากฏว่า ไม่มีใครได้ใน ประธานาธิบดีคนใหม่ชื่อนาย มิเล คาเบียมิเลนะครับได้30ในมัสซา แซคิโอมัสซาซึ่งอยู่ในบริเวณได้36ซึ่งเป็นรัฐมนตรี ทางด้านของอะไรครับเศรษฐกิจแต่เอาเข้าจริงๆพอรอบ2แพ้เพราะว่าพรรคที่อันดับ2ไปสนับสนุนของมิเลเพราะฉะนั้นชนะด้วยคะแนนถ้าจำไม่ผิดประมาณ 55-56 นะครับทิ้งทางด้านนี้เลยเพราะฉะนั้นถามว่าทำไมคนเลือกเขาเหตุผลข้อแรกเลยคนจำนวนเยอะเขาบอกว่าเคยอยู่กับเปรองนับเป็นร้อยปีเขาว่าเป็นสมัยที่3เขาบอกสมัยนี้เลิกเลยเพราะ มาเลือกตลอด ประเทศไม่ได้ดีขึ้นเลยแย่ลงเพราะฉะนั้นพวกที่เคยฝักใฝ่เปรองเริ่มไม่เอาแล้วอันที่สองพอไม่เอาแล้วปั๊บเนี่ยครับตัวเขาเองก็เจอปัญหาอะไรครับเงินเฟ้อมหาศาลประเทศอยู่ในลักษณะอย่างนี้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีต้อง สิ่งที่เขาตอนแรกกลัวไปเจอสิ่งใหม่ไม่แปลกๆยุบแบงก์ชาติ ใช้ดอลลาร์ เฮ้ยแล้วอะไรครับเรื่องของรัฐบาลให้มันลดขนาดลงทำอะไรต่างๆมันแปลกมากเลยเพราะฉะนั้นหลายฝ่ายนะครับก็มีความรู้สึก เฮ้ยไม่เอาแต่คำถามต่อไม่เอาแล้วเอาใครอ่ะ เพราะในที่สุดคนจำนวนหนึ่งก็คิดในใจไหนๆนะครับเราก็เจอพวกเลวทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็เกิดตัดสินใจเลือกสิ่งที่คิดว่าเลวแต่เลวน้อยกว่านะครับภาษาอังกฤษก็ว่าเลือกอะไรครับ the less evil นะครับคนที่คิดว่าเลวน้อยกว่าไม่ใช่เลือกเพราะชอบมากกว่านะแต่คิดว่าเลวน้อยกว่าอันนี้ก็เลยเปิดโอกาสให้แนวคิดแปลกๆนะครับในมิเลเนี่ย จบทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็แต่คุณอย่าแปลกใจเลยบรรพตระบบนโยบายทฤษฎีเศรษฐศาสตร์มันก็มีบางทฤษฎีไม่ทราบว่าพวกเราเคยได้ยินไหมซึ่งเป็นทฤษฎีที่ชื่อว่า modern นะ economic theory ทฤษฎีนี้เชื่อว่าการสร้างหนี้สาธารณะเนี่ยดี เขาอธิบายอย่างนี้เพราะว่าอะไรครับการสร้างหนี้สาธารณะเขาบอกว่ามันจะไม่เกิดว่าพอถึงเกิดหนึ่งมันเงินเฟ้อเหลือจริงพอเกิดเงินเฟ้อปั๊บมันจะเป็นตัวเบรกไม่ให้มันเกิดเลวร้ายจนเกินไปและพวกนี้จะไม่เชื่อว่าหนี้สาธารณะจะทำให้เกิดดอกเบี้ยสูงขึ้นเขาจะเชื่อแบบนี้เพราะฉะนั้นก็มีนักทฤษฎีประเภทอย่างนี้เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าแปลกใจก็มีหลายๆทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นในกรณีในมิเลเนี่ยก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับแต่เขาก็มองในลักษณะที่ไม่เหมือนกับเขาเรียกว่ากลุ่ม mainstream ต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่คนกำลังตั้งตาอยู่ว่าแล้วอาร์เจนตินาซึ่งขณะนี้เงินเฟ้อ140 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเป็นอะไรครับเงินสำรองเกือบจะเกลี้ยงหมดแล้วก็อะไรครับ ต้องอะไรครับจะทำตามที่ IMF กำหนดไว้ได้ขนาดไหนเพราะว่ากำลังขอความช่วยเหลือซึ่งได้รับความช่วยเหลือแล้วแต่ต้องทำตามกฎเกณฑ์ของอะไรจะทำได้ขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีคงต้องมาดูต่อไปนะครับว่าเขาจะบริหารประเทศได้อย่างไรแต่สิ่งที่แปลกก็คือเป็นประธานาธิบดีที่มีลักษณะที่เป็นที่โจทย์กันมากเลยเพราะมีลักษณะการคิดที่ยังไม่เคยได้เจอมาก่อนนะครับ ในการบริหารจัดการนะครับในโลกอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่จะต้องมาดูว่าเฮ้ยในที่สุดอาร์เจนตินาจะเป็นยังไงครับ
อืมอืมครับนะครับเดี๋ยวขอดูสักหนึ่งคำถามนะครับอาจารย์นะครับท่านนี้นะครับบอกว่าทางฝั่งของอาร์เจนตินาเนี่ยน่าจะถือว่าเจอวิกฤตนะครับซ้อนวิกฤตแล้วหรือยังวิกฤตเศรษฐกิจยังไม่จบเลยนะครับยังไม่จบเลยก็ดันมาเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับในเชิงของโครงสร้างการบริหารจัดการอีกนะครับ
ครับจริงๆแล้วนะครับ เรายังไม่รู้ว่าคือเพียงแต่แปลกๆนะครับอาจารย์ก็ไม่กล้าไปตีความว่าแปลกๆแล้วมันจะเกิดวิกฤตนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะเราก็บอกว่าเขาเจอวิกฤตทางเศรษฐกิจจริง นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า ในแง่ทางการเมืองก็ต้องยอมรับว่ามีวิกฤตในด้านนี้แต่ไม่ใช่ด้านแปลกๆเพราะเรายังต้องเปิดโอกาสให้เขามีวิกฤตทางเศรษฐกิจคือทางด้านการเมืองคืออะไรมันหาตัวเลือกไม่ได้ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีมันเป็นตัวเลือกมันถึงต้องเลือกระหว่างสิ่งที่เลวน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจทางด้านการเมืองก็ใช่เหมือนในอเมริกาก็เหมือนกันนะตอนนี้กำลังเกิดวิกฤตทางด้านนะการเมือง
อืม ครับ
การแตกขั้วโอ้โหแตกขั้วอย่างใช้ความรุนแรงนะครับในการปีหน้าเนี่ยมันจะการแตกขั้วอาการแยกขั้วเนี่ยรุนแรงมากเลยเพราะอเมริกากำลังอยู่ในช่วงบอกได้เลยวิกฤตจริงๆนะครับยังไม่เห็นการแยกขั้วได้มากมายถึงขนาดนี้เลยครับ
อืมอืมครับท่านนี้นะครับถามอาจจะสั้นๆนะครับอาจารย์บอกว่า เงินเฟ้อในอาร์เจนตินาเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับแล้วก็ในมุมของค่าเงินเนี่ยอ่อนแบบปวกเปียกแบบสุดๆเลยนะครับอาจารย์มองอย่างไรนะครับ
อันนี้เป็นสำคัญว่าเขาจะแก้ยังไง
คุณเคเค
นะครับแก้ยังไงเพราะตามหลักแล้วถ้าจะแก้เงินเฟ้อต้องอะไรครับโอ้โห
อืม
อะไรครับ IMF ก็บังคับดอกเบี้ยต้องสูง แล้วก็อะไรงบประมาณจะต้องจำกัดซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทางด้านเยอรมันบีบอะไรครับกรีกไงตอนที่เกิดวิกฤตเงินสกุลเนี่ยและหลายคนก็บอกเฮ้ยอีกหน่อยนะเงินสกุลยูโรพังแน่นอนผมก็เคยบอกว่าไม่พังเพราะเวลามีอะไรคนจะมองในทางเลวร้ายก่อนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ายูโรนะฮะมันเป็นสัญลักษณ์ของไม่ใช่แค่เศรษฐกิจเป็นเรื่องของการเมืองนะครับการรวมตัวทางการเมืองระหว่างเยอรมันตะวันตกกับตะวันออกนะครับรวมกันปั๊บเนี่ยนะต้องการบอกกับฝรั่งเศสว่าคุณไม่ต้องกลัวผมรวม ผมจะไม่เป็นภัยคุกคามผมจะแต่งงานกับคุณนั่นก็คือยอมเสียสละดอยช์มาร์กมาเป็นเงินยูโรเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับถ้าหากที่ตรงนี้แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหมือนในตุรกีปรากฏว่าเงินเฟ้อเยอะ ปรากฏว่าทางด้านของธนาคารชาติต้องการลดดอกเบี้ยปรากฏว่าประธานาธิบดีตุรกีไล่นะครับผู้ว่าธนาคาร2ครั้งครับเพราะว่าใช้ขึ้นมาและตัวเองนะครับบอกเลยดอกเบี้ยต้องตาม อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาการเมืองกันตรงนี้เพราะฉะนั้นผมตอบไม่ได้ว่านายกประธานวิกลใหม่จะทำยังไงตรงนี้แต่ไม่ต้องกลัวฮะเงินเฟ้อ140ยังต่ำนะฮะทราบไหมครับในเวเนซุเอลาเงินเฟ้อมีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นล้านครับ นะครับเพราะฉะนั้นใน อาร์เจนตินาในอาทิตย์หน้าที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์จะเป็นเรื่องของเวเนซุเอลาไอ้โทษจับใช่เป็นเวเนซุเอลานะครับเรียกว่าคนนะฮะจากประเทศที่รวยมากๆเลยนะครับในที่สุดต้องกินของในขยะนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาบ้างนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันมันสูงขึ้นแต่อาร์เจนตินามีปัญหาจริงแต่ว่าไม่รุนแรงถึงขนาดของเวเนซุเอลาคนต้องหนีจากประเทศมา 4-5 ล้านคนครับไปแถวโคลัมเบียเปรูสร้างปัญหาต่างๆเยอะแยะนะครับอันนั้นนะครับแต่ของอาร์เจนตินาก็ต้องยอมรับว่าเงินเฟ้อ140กว่าเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับแต่ถ้าอยากจะดูตัวอย่างใน ลาตินอเมริกามันมีตัวอย่างที่เลวร้ายกว่านี้มากพอสมควรนะครับ